มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ดร.จารุวรรณ รัตนมาลีผู้อำนวยการโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาศาสตร์
พัฒนาทักษะสื่อสารให้เน้นความจริง มีคุณธรรมและความรัก ตลอดจนผูกการดำเนินงานโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ Night for Ten สื่อสารความจริง นอกจากนี้โครงการยังมุ่งส่งเสริมให้ครูแกนนำมีบทบาทเป็นผู้นำในการเผยแพร่ ในการสื่อสารของบุคลากรในศูนย์ HCEC ซึ่งคน โดยตั้งเป้าให้ น้อยกว่า 80% ส่งแผนการจัดกิจกรรมนี้ เป้าหมายเชิงคุณภาพ การส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมอบรมมีความประเมินผลสำเร็จจากพฤติกรรมการถ่ายทอด การจัดกิจกรรมในสถานศึกษา และความพึงพอใจของ
ถือเป็นระเบียบปฏิบัติประจำใช้ศัพท์ทหารนะครับว่าทุกครั้งที่จะต้องมายืนท่ามกลางต้องไหว้ครูก่อนหลายครั้งอาจจะมีหลายท่านที่มีโอกาสร่วมกิจกรรมแล้วก็เชิญผมไปป่านึกว่าจะมีนักเรียน เข้ามาอบรมด้วยนะครับแต่สุดท้าย
ค่ะงั้นทีมงาน SVC ทำสลากไว้ได้เลยนะคะขอขอบพระคุณท่านประธานอีกครั้งหนึ่งค่ะใครจะมีค่ะ
ไหนครับหมู่บ้าน
ต้องเดินเท้าอีก4 กิโลครับหมอ
4 กิโล
พระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม พระนามว่า ซึ่งพระราชอัธยาศัยของพระองค์ได้แสดงออกปรากฏอย่างชัดเจนว่าทรงห่วงใย